คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องขุมทรัพย์ธุรกิจของหนุ่มโตโน่ภาคินหน่อยค่ะที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีดีแค่นักร้องไม่ได้เก่งแค่นักแสดงนะคะแต่ว่าโอ้โหเป็นนักธุรกิจด้วยธุรกิจของเขาเนี่ยกวาดรายได้กวาดกำไรมาหลายปีซ้อนมากเห็นแบบนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่พูดถึงชื่อของโตโน่ภาคินนะคะหนุ่มนักแสดงนักร้องที่ตกเป็นข่าวหลังจากมีประเด็นว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยแหละไปแอบแซบไปนอกใจแฟนสาวสุดสวยก็คือนางเอกสาวอย่างณิชา ณัฐณิชาที่คบหากันมายาวนานถึงเจ็ดปี โดยคนก็พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะมือที่สามตอนแรกเขาก็ไปหากันนะคะว่าคือใครกันแน่ใช่หรือไม่ใช่ยังไงปรากฏว่ามือที่สามเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลตัวละค่ะแต่ว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาวสวยซึ่งเรื่องนี้ถูกจับตามองเพราะว่ามีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่เข้ามาเกี่ยวโยงในเรื่องความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสั่นคลอนแถมทางด้านของมายอดีตผู้จัดการอดีตผู้ช่วยผู้จัดการนะคะก็ไอ้สาวที่เป็นข่าวเนี่ยก็มีการมาออกแบบเหมือนมาออกรายการโหนกระแสมาเปิดใจในมุมมองของตัวเองโดยมีการเล่าไทม์ไลน์การทำงานกับโตโน่ภาคินค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าไอ้การที่ความสัมพันธ์มันถลำลึกมาจนถึงตอนนี้นะคะก็คือเหมือนไปทำงานร่วมกันกับโตโน่ได้เจอกันบ่อยขึ้นก็เลยมีการเริ่มพัฒนาความสนิทขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกดีต่อกันและกันมีวันนึงเนี่ย ไมค์นะคะแล้วก็โตโน่แล้วก็ผู้จัดการของโตโน่อยู่ในรถซึ่งโตโน่จู่ๆค่ะก็มีการพูดขึ้นมากับผู้จัดการส่วนตัวนะคะบอกว่ามีเรื่องใหญ่อยากจะปรึกษา โตโน่เนี่ยก็มีการบอกกับผู้จัดการนะคะบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเอ่อคิดกับณิชาแค่พี่น้องเท่านั้นทำให้เอามาที่อยู่ในรถค่ะตอนแรกก็มันเริ่มแบบมีความสนิทสนมก็เริ่มแบบว่าปันใจเริ่มหวั่นไหวแล้วใช่ไหมคะได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งได้ใจค่ะยิ่งหลงเชื่อเข้าไปกันใหญ่นะคะว่าเฮ้ยหรือการที่โตโน่มาบอกชอบเราในตอนนั้นเนี่ยเขาชอบเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เธอก็เลยหลงเชื่อส่วนสาเหตุที่หลงเชื่อเธอก็บอกว่าเป็นเพราะว่าโตโน่เนี่ยคือเหมือนพูดโกหกไม่ได้เนื่องจากเคยไปทำพิธีแช่ว่านมาคือคนที่ไปแช่ว่านอะไรแบบเนี้ยต้องเป็นคนที่รักษาศีลไม่พูดโกหกอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวมายเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าอ๋อ การที่โตโน่บอกแบบนี้กับผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็บอกกับไม้ว่าห่างกับณิชาแล้ว สงสัยโตโน่เนี่ยชอบฉันจริงๆแน่เลย ก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยค่ะ จนเรื่องนี้กลายเป็นที่เรียกได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างหนักจนถึงตอนนี้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะพักเรื่องดราม่าไปสักก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะพาไปเปิดธุรกิจของหนุ่มโตโน่กันสักหน่อย เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ตัวเขาเองไม่ได้เป็นแค่นักร้องนักแสดงธรรมดา แต่ยังซุ่มทำธุรกิจของตัวเองด้วยนอกจากงานในวงการบันเทิงงานเพื่อสังคมแล้วโตโน่ภาคินค่ะ มีธุรกิจหลากหลายธุรกิจเหมือนกัน ซึ่งจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรเนี่ย มีการปรากฏชื่อของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะ ปรากฏเป็นกรรมการบริษัทสี่แห่งด้วยกัน แล้วก็ถือหุ้นสามรายการ มูลค่าหุ้นทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทโดยมีรายละเอียดค่ะ ประกอบไปด้วยหนึ่งเลย บริษัท Mission One Asia จำกัดนะคะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีชื่อของนายภาคินคำวิไลศักดิ์หรือว่าโตโน่เนี่ย เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท แล้วก็ถือหุ้นอยู่ที่จำนวน สี่พัน หุ้นหรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นเนี่ย ศูนย์ บาท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการพวกจำหน่ายอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ความงาม แล้วก็ด้านสุขภาพทุกประเภท ปัจจุบันทุนจดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท สถานภาพกิจการตอนนี้ก็คือยังมีการดำเนินกิจการอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ บริษัทที่สองเนี่ยเป็นบริษัทสร้างต้นน้ำจำกัดค่ะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีรายชื่อของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์เนี่ยปรากฏเป็นกรรมการบริษัท แล้วก็ถือหุ้นจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้น หรือว่าคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ดำเนินธุรกิจบริ เอ่อ บริการจัดหาจัดนักแสดง เอ่อ เรียกได้ว่าแบบของนักแสดงละครภาพยนตร์วิทยุโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา คือปัจจุบันเนี่ยทุนจดทะเบียนก็มีอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ โดยผลประกอบการย้อนหลังก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด บาท ได้กำไรอยู่ที่ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายได้อยู่ที่ สิบล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ บาท กำไรจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท ส่วนกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอ่อ เอ่อ ขออภัยค่ะ รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท กำไรในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาท ซึ่งไอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีสินทรัพย์รวมๆประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท หนี้สินน่ะรวมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแส นสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่สถานภาพของกิจการเนี่ยยังคงดำเนินกิจการอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ บริษัท เอ่อ บริษัทที่สาม เป็นบริษัทเอลเฟอร์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือประมาณปีที่แล้ว นายภาคินคำวิไลศักดิ์หรือว่าโตโน่เนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทนะคะ แล้วก็ถือหุ้นอยู่ที่จำนวน สี่พันเจ็ดร้อย หุ้น หรือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นเนี่ย ศูนย์ บาทค่ะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจผลิตภัณฑ์พวกอาหารเสริม ทุนจดทะเบียนก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท สถานภาพกิจการตอนนี้ก็เหมือนว่ายังดำเนินอยู่ ก็จะเป็นพวกโปรตงโปรตีนที่โตโน่เขาจะมีการแบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยค่ะ และบริษัทอีกหนึ่งบริษัท บริษัทที่สี่ค่ะ ชื่อว่าบริษัทสุดลมโชยจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีรายชื่อของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะ ปรากฏเป็นกรรมการเหมือนกรรมการบริษัทนะคะ ดำเนินธุรกิจพวกจำหน่ายปุ๋ยอาหารสัตว์แล้วก็ยาหรือว่าเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชแล้วก็สัตว์ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ อันนี้เหมือนจะจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมอย่างที่บอกไปนะคะ แต่มีการน่าจะเลิกกิจการไปแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือเปิดได้สักประมาณปีนึงอะไรแบบนี้ค่ะ วันที่เสร็จสิ้นการชำระบัญชีเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่าบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท หรือว่าคิดเป็น สี่สิบเก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของทุนค่ะ สินทรัพย์รวมๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสามพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท ตอนนี้สถานภาพก็คือเหมือนว่าปิดกิจการหรือว่าเสร็จการชำระบัญชีไปแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดประมาณ สี่ บริษัทด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะ ถือว่าตัวเขาเองเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีผลงานให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามอยู่เสมอค่ะ ซึ่งเลิกแรกแบบเลิกแรกแบบแดเดิมทีอะคือจริงๆแล้วอะนะคะ โตโน่เนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นดาราตั้งแต่แรก หลายๆคนที่ยังไม่ได้มีการติดตามนะคะ ก็บางคนเห็นว่าเอ้ยเป็นดาราหรือเปล่า เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโตโน่เขาแจ้งเกิดจากวงการบันเทิง เอ้ยจากการร้องเพลงเข้าประกวดก็คือแข่งขันรายการ The Star หก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ผ่านเข้าร่วมในรอบ แปด คนสุดท้าย รวมถึงได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสามคนของแก๊งอสรพิษนะคะ ที่เกิดจากเหมือนเกิดจากการรวมตัวกันในช่วงการแข่งขันรายการ The Star ในตอนนั้น ก็คือมันเหมือนว่าตอนนั้นในแก๊งแก๊งของเขาอะถ้าหลายๆคนอะย้อนไปก็จะอาจจะนึกออกนะคะ แก๊งแก๊งก็จะมีสนิทกับคุณกันนภัทรฤทธิ์เรืองฤทธิ์อะไรเงี้ยสามคนนี้ค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน The Star หก เนี่ย โตโน่ภาคินก็เริ่มมีผลงานละครซิทคอมต่างๆนานา แล้วก็ แสดงมาอยู่พักหนึ่งนะคะ รวมถึงได้รับให้เซ็นสัญญากับทีมฟุตบอลชื่อดังราชบุรีมิตรผลในฐานะของกองกลาง โดยในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย โตโน่ภาคินก็มีการไปร่วมกับทีมราชบุรีมิตรผลอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งสโมสรเนี่ยก็ได้มีการส่งชื่อเข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เหมือนประมาณว่าก็มีการอะไรอยู่กับชมรมอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้เขาก็ยังมีการเล่นฟุตบอลเตะฟุตบอลกันอยู่นะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ทางด้านของโตโน่เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเขาอะนะคะ ได้สร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นคือการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง เพื่อหวังว่าจะเอาเงินตรงนี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เหมือนเป็นการระดมทุนในการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทย แล้วก็สปป.ลาว ก็ถือได้ว่าครั้งนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็เป็นทั้ง เอ่อ เรียกได้ว่านักแสดง เป็นนักร้อง เป็นนักธุรกิจ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนักกีฬาด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีจิตอาสา ก็เรียกได้ว่าแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยเขาก็เหมือนพยายามทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ